ครับ มาชมตกกุ้งกัน จะตั้งกล้องก่อน อ่าได้ที่ได้ที่ จัดไป ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้มาไม่ทันน้ำแล้ว น้ำจะหยุดแล้ว ไหนจะไปปั่นผ้าไหนจะไป กินมาม่า ไหนจะไปหาเหยื่อ ไปหากุ้งฝอยมา ได้มาหน่อย มาดูกันว่าวันนี้จะได้ไหมเนี่ย จะได้ตัวสวยๆบ้างไหม ทีเจอแต่กุ้งแกง <laughs> น้ำก็เดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็ อ่อนยังไงก็ไม่รู้ จะหยุดก็ไม่หยุด จะไหลก็ไม่ค่อยอยากจะไหล ไม่ค่อยมีตัวช่วงนี้มันจะมีกินกลางคืน แต่ไม่รู้ว่าเขา อยู่วันดึกหรือเปล่า น้ำยังไม่หายแดงดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย มันมาขุ่นๆอีกแล้วเนี่ย ปลาหรืออะไร ปลาลูกลุ่ง ปลาอย่างเนาะ ที่ลักษณะเหมือนปลากระทิงเลย ปลาอะไรเนี่ย นั่นไงจริงด้วย ปลากระทิง เอาไงดีวะ เอาหลุด รีบเป็นไรหมด อืมเหยื่อกระจายหมดเลย ไปอยู่ใต้ท้องเรือก่อนแล้วกัน ดิ้นนี่รู้เลยเป็นปลากระทิง ว่าเก่งก็ไม่มีลุงเหน่ง รู้ทุกเรื่อง <laughs> รู้มากเดี๋ยวมีดราม่าอีก มีมาม่า ใครจะมารู้ถ้าลุงเหน่ง ถูก โม้โม้สุดๆโม้ให้ฟังดีกว่าไม่มีอะไรจะให้โม้นะ ดีกว่าไม่พูดนะ ถึงจะโม้ก็ฟังฟังไปเถอะ มันเข้าไปอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว ติดเบ็ดแบบนี้ไม่ตายหรอกเลี้ยงได้ ถ้าติดเบ็ดแบบเข้าปากเข้าท้องเลี้ยงไม่ได้ ตายหมด แหมลืมเลยว่า ถ่ายคลิปอยู่ มาแล้วหน่วยแรกหลังจากที่ หลุดไปตัวหนึ่งสวยๆ ตัวนี้สวยนะเกือบเกือบขีด หาตัวยากจริงๆ ไม่รู้กุ้งไปไหนหมด ลืมเลยว่าทำคลิป <laughs> เย้ ไม้หนึ่ง มันกินเหยื่อไม่ค่อยได้เหยื่อมันใหญ่กว่าปาก กุ้งตัวมันเล็ก ถ้ามันไซส์มันสวยขึ้นมาหน่อยมันก็ กินเหยื่อง่าย ก็จะยกง่ายหน่อย เข้าปากติดทุกตัว อันนี้ติดได้ไงไม่รู้ ตัวไม่ใหญ่ อืม กุ้งแกง ปล่อยไปมั่ง มีบ่อยังกินไม่หมดเลย อืม สาวเพลินเลย โอ้ติดแก้ม ติดแก้มขึ้นมางั้นแหละ น้ำมันลึกไง น้ำลึกก็สาวนานหน่อยกว่าจะถึง สาหร่ายเยอะมาก สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายใบ เพียบ เหยื่อไม่ไปไหนเลย เหยื่ออยู่ครบ อืม ไซส์ดี บางทีก็เอานะไข่อะ แล้วไข่ส้มๆแล้วก็ เอามั่งไม่เอามั่งแต่ไม่ได้เอาถ้าทุกตัว ทีก็ปล่อย ตึงเฉยๆไม่มีกระดุกกระดิกเลยแต่เอ็นมันตึงเฉยๆก็เลยลองยกเร็วๆดู ติดซะอย่างนั้น สายสวยซะด้วย นี่ก็กุ้งไข่นะแต่มันยังไม่ไม่ดำ กุ้งหายากก็เอาไว้ก่อน ถ้ามันได้กุ้ง อย่างอื่นเยอะลุงเหน่งก็ไม่เอานะกุ้งไข่อ่ะ กุ้งที่มันไม่มีไข่อ่ะ เราก็เอาแต่ถ้ามันไม่ค่อยมี บางครั้งเราก็ต้องเอากุ้งไข่ ที่ตัวมันใหญ่ๆนะถ้าตัวเล็กเราก็ปล่อย กุ้งไข่ไข่ดำเราก็ปล่อยไป ไข่ส้มถ้าตัวใหญ่ เราหากุ้งอื่นไม่ค่อยได้ก็ต้องเราก็ต้องเอามันเป็นอาชีพไง ก็ต้องหารายได้หาเงินเหมือนกัน ก็เอาบ้างไม่เอาบ้างแล้วแต่ความเหมาะสม แล้วแต่สถานการณ์ เหมือนกับวันนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวจะลองคุยอีกทีที่จะหลุดไหม ชอบหลุดจังเลย หรือว่าเราสาวช้าไปถึงได้หลุด เพราะน้ำมันอ่อนแล้วเนี่ย ไซส์เนี้ย เนี่ยมันก็เล็กเนี่ยแต่มันก็ไปกินได้แหละ มันมีแล้วไงไม่เอาปล่อยไปก่อน เมื่อวานปล่อยไปสามสิบกว่าตัวมั้ง เพราะมันถี่เหลือเกิน แบบนี้เอาขึ้นมาอย่างนี้เราก็ต้องปล่อย ใครจะเอาก็เอาไป ใครจะปล่อยก็ปล่อยไป วิถีใครวิถีมัน ตัวนี้ตัวสวย นั่น เกือบขีด โอ้ เนี่ยเกือบขีดนะตัวนี้ ไอเหลืองไซส์สวย ไม่เปลืองเหยื่อเนอะ เหยื่ออยู่เท่าเดิม เออหากุ้งขายลำบากตอนนี้น้ำท่ามันไม่ปกติ มันไม่เหมือนปลายน้ำปลายน้ำดีมาก แต่ก็ต้องรู้หมายอีกอะปลายน้ำไม่รู้หมายก็อด อ้าวหลุด โธ่ มันไม่ทันได้กิน อืม พอได้พอได้ อ้าวอ้าวอ้าวติดเฉย ติดเฉยเลย ตัวไม่ใหญ่อะ พอได้แกงกิน กุ้งไข่ กุ้งไข่ตัวมันไม่ใหญ่ไง แกงได้นะ อ้าวนี่ยกงัวติดอีกอ้าว โธ่อ้าวหลุดไปแล้ว ไงมีแต่กุ้งแกงอยู่ เอา เฮ้ยขาดเฉยเลย ตัวไม่ใหญ่นะแต่ ไม่ได้เปลี่ยนเบ็ดไง นานแล้วมันก็เปื่อย ตรงที่ผูกมันต้องมัน มันเปลี่ยน กุ้งมันไม่ค่อยดีไงลุงเหน่งก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ไหมพอไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เรียบร้อย เพราะเพราะตุดเข็มบางทีเรายกบ่อยๆยกหนักๆบ่อยๆ ติดสวะติดหินติดตออะไรยกหนักๆตูดเข็มมันก็ไป ความเล็ก ความเล็กมันก็เลย ไปเสียดสีกับเอ็น ทำให้เอ็นขาดได้นะ ต้องมันดูมันเปลี่ยนนะลุงเหน่งไม่ได้ดู ไม่ได้เปลี่ยนด้วย เรียบร้อยขาดไปแล้วกุ้งเอาไปด้วย กุ้งก็ตัวไม่ใหญ่หรอก กุ้งแกง ประมาณนั้น ใจชอบ ไม่หลุดด้วย ไม่หลุดด้วย แมว เนี่ยถ้าเป็นไซส์สวยๆ ตัวละเกือบขีดนะแจ่มเลย ไซส์ไม่สวย อืม อันนี้เล็กไป เล็กแล้วก็ปล่อยไป อืมกุ้งเล็กๆเยอะมาก ดูดิ กุ้งไข่อีกแล้วอ่ะ แต่ตัวนี้ไซส์ได้อยู่นะ ปล่อยไปแล้วไป แหมลงมันไม่เต็มใจ อืม อืมตัวนี้สวยหน่อย ได้ไซส์อย่างนี้เยอะๆก็ดีดิ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ อืม เดี๋ยวจบจากตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูสรุปกันนะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่วันนี้ นี่ นี่ตัวสวยเลย เป็นกุ้งไข่นะ ไข่ต้มแป๊ดเลย ตอนนี้ฮะเอาบ้างไม่เอาบ้าง วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน มาคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ